สำหรับนาฬิกา Gucci Digital เรือนนี้นะครับ ปุ่มด้านบนจะมี 4 ปุ่มนะครับ มีปุ่มนี้ ปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มนี้ ปุ่มนี้นะครับ ถ้ากดด้านบนนะครับ บนฝั่งขวาก็จะเป็นการโชว์วันแล้วก็วันที่นะครับ ส่วนเวลานะครับ จะมี 2 เวลาให้ดูด้านล่างนะครับ จะเป็นเขียนว่า local นะครับ ตอนนี้ตั้งเป็นเวลากรุงเทพอยู่ที่ตี 5 นะครับ แล้วก็ 58 นาที กดด้านบนอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเปลี่ยนเป็นแบบระบบเข็มนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะกลับมาที่ตี 5 เป็นเวลา local นะครับ ส่วนเวลาด้านบนนะครับ เป็นเวลาของประเทศอื่นนะครับ สามารถตั้งความแตกต่างของเวลาได้นะครับ สมมติเราไปญี่ปุ่นนะครับ ตั้งด้านบนให้เป็นเวลาญี่ปุ่น ตั้งด้านล่างให้เป็นเวลากรุงเทพ เราสามารถดูทางเวลาญี่ปุ่นแล้วก็กรุงเทพได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ปุ่มด้านล่างนะครับ จะเป็นการตั้งเวลานะครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการจับเวลา Channel 1 นะครับ ด้านล่างกดอีกครั้งนะครับ จะเป็นการจับเวลา Channel 2 แล้วก็จะมีฟังก์ชันหลายๆอย่างเลยนะครับ มีให้เลือกใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าจะตั้งฟังก์ชันนะครับ ทำการกดปุ่มด้านบนค้างไว้ 2 วินะครับ นี่นะครับ จะเป็นการเปลี่ยน ถ้าจะกดเปลี่ยนนะครับ กดปุ่มด้านล่างหรือปุ่มด้านบนนะครับ แล้วก็ถ้าจะเลื่อนฟังก์ชันที่ต้องการตั้งค่านะครับ กดปุ่มล่างนะครับ อันนี้เป็นการเลือกประเทศนะครับ กดปุ่มด้านล่างไปเรื่อยๆนะครับ จะเปลี่ยนฟังก์ชันไปเรื่อยๆ ในการตั้งค่า ประมาณนี้นะครับ ถ้ากดครบรอบก็จะกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ ส่วนการปรับสายนะครับ ตรงนี้จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ สามารถดึงออกปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนสายได้นะครับ พอเลือกระดับเสร็จนะครับ เราก็ใส่เข้าไปข้างใน ดันให้เขาล็อกนะครับ เวลาใส่สายใส่ด้านนี้ก่อน แล้วก็ปิดด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกสาย